สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง MASSCANIC วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับโมดูลตัวนี้นะครับเป็นโมดูล Buck Boost นะครับ สามารถลดไฟนะครับเพิ่มไฟในตัวเดียวเลยนะครับปรับกระแสคงที่ได้นะครับเป็น CV นะครับกับ CC นะครับด้านหลังจะมีขั้วเสียบอยู่นะครับมี ซิงค์นะครับกับพัดลม1ตัวนะครับ เป็น พัดลมหมุนอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวลองมาต่อเปิดใช้งานกันดูนะครับด้านล่างนะครับจะมีขั้วต่ออยู่นะครับเป็นโวลต์ in นะครับบวกลบนะครับแล้วก็ output นะครับ ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบ หลังจากเปิดมานะครับเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับ หน้าแรกนะครับจะเป็นหน้าโชว์สถานะทั้งหมดนะครับ บนสุดนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโวลต์นะครับแล้วก็แอมป์นะครับแล้วก็วัตต์นะครับ อุณหภูมินะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สถานะ ตัวเครื่องนะครับ CV นะครับทำงานอยู่นะครับแต่ เรายังไม่ได้เปิดนะครับจ่ายไฟออกมานะครับจะเป็น off อยู่นะครับ ด้านล่างนะครับเราสามารถเซตโวลต์ได้นะครับที่หน้าจอหลักนะครับ ให้เราทำการกด volume 1ทีนะครับ volume จะทำงาน3 step นะครับกด1ทีนะครับเพื่อเลือกนะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็กดค้างนะครับเพื่อ save นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ นี่นะครับกด1ทีนะครับ ก็จะให้เราเลือกนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปอีก1ทีนะครับก็จะเป็นการ เลือกเข้าไปนะครับเพื่อไปตั้งค่านะครับเราสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับที่หน้าจอหลักเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดจ่ายไฟออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอหลักนะครับเราเซตไว้ด้านล่างนะครับ8โวลต์นะครับ เราจะทำการเพิ่มที่หน้าจอหลักนะครับตัวเลขที่เราต้องการจะปรับนะครับก็ให้เราหมุนได้เลยนะครับ โวลต์ก็จะขึ้นตามตัวเลขนะครับที่เราเซตด้านล่างนะครับ สามารถปรับได้ถึง 37 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเร่งสูงสุดนะครับ 36.5 นะครับเพราะว่าตัวเครื่องนะครับเซต โวลต์เกินไว้นะครับที่ 37 นะครับเราไม่สามารถหมุนเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวปรับ กลับลงมาก่อนนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นปรับกระแสนะครับตอนนี้เซตไว้ที่ 2 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการคุมกระแสนะครับไม่ให้เกิน 2 แอมป์นะครับก็ให้ปรับที่ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนตัวเลขตรงนี้ได้นะครับว่าเราจะล็อกกระแสนะครับที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเลื่อนมาที่หน้าที่ 2 กันนะครับ หน้าที่ 2 นะครับก็จะเป็นตัวจับเวลานะครับกับ โวลต์อินนะครับที่เราเสียบผ่านอะแดปเตอร์เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ 12.9 โวลต์นะครับ ไฟ in ที่เข้ามานะครับแล้วก็มีเวลาบอกนะครับ ที่เราต่อไปกี่นาทีแล้วครับตอนนี้ หน้าที่ 4 ตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ ลองกดเลือกดูนะครับหัวข้อแรกนะครับที่เป็นตัว M นะครับ PRE นะครับเป็น โปรแกรมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อของหัวข้อนี้นะครับจะมีให้เลือก on off อยู่นะครับ ว่าเราจะเปิดพัดลมหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเลือกเป็น off นะครับพัดลมจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเลือกเป็น on ครับพัดลมก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ M0 ตรงนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าเราเลื่อนไปนะครับก็จะเป็นค่าที่เราเซตไว้นะครับ M1 M2 M3 นะครับจนถึง M9 นะครับสามารถตั้งได้ทั้งหมด 9 โปรแกรมนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมเดิมๆนะครับที่ตัวเครื่องเซตมานะครับ ไฟนะครับจะอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสนะครับจะอยู่ที่ 5.1 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเซตดูนะครับทีละหัวข้อเลยนะครับหัวข้อที่ 2 ตรงนี้นะครับจะเป็น V set นะครับเป็นการเซตโวลต์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ จะเป็นตัว I นะครับ เป็นการเซตกระแสนะครับเดี๋ยวเราจะปรับไว้ที่ 2 แอมป์นะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์เรานะครับ จ่ายได้ 2 แอมป์นะครับ อันที่ 4 นะครับเป็นเวลาโวลต์ตกนะครับ ให้ตัวเครื่องตัดการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะเซตไว้ที่ 11.1 โวลต์นะครับ จะเท่ากับแบตเตอรี่นะครับ 3S พอดีนะครับ เวลา แบตเตอรี่นะครับ ตกเหลือ 3.7 โวลต์นะครับ 3 ก้อนนะครับ โวลต์จะอยู่ที่ 11.1 นะครับ ตัวโมดูลตัวนี้นะครับก็จะตัดการทำงานเลยนะครับแล้วก็ หัวข้อถัดไปนะครับ OVP นะครับจะเป็นการเซตโวลต์เกินครับตรงนี้เราจะไม่แก้นะครับ เราจะเซตไว้ที่ 37 โวลต์เลยนะครับจะปรับสูงสุดอยู่ที่ 36 โวลต์นะครับไม่เกิน 37 นะครับ OCP นะครับจะเป็นการเซตนะครับ เซตกระแสเกินนะครับ ให้กระแสเกิน 5.2 แอมป์นะครับอันนี้เป็นค่าโรงงานนะครับที่ตัวเครื่องเซตมานะครับ ว่าตัวนี้จะโหลดอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ OPP นะครับจะเป็นการเซต วัตต์ของตัวโมดูลนะครับว่าจะให้ตัวโมดูลนะครับจ่ายไฟอยู่ที่กี่วัตต์นะครับ ตรงนี้เป็นอุณหภูมินะครับเราไม่ได้เซตนะครับ OHP นะครับตรงนี้จะเป็นตั้งเวลานะครับ ให้ตัวเครื่องหยุดการทำงานนะครับ OAH นะครับจะเป็นการตั้งกระแสแอมป์นะครับว่าจ่ายไปแล้วกี่แอมป์นะครับให้ตัวเครื่องหยุดการทำงานนะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ เราก็จะมาใส่ค่าที่ตรงนี้นะครับว่าความจุแบตเตอรี่ของเรานะครับความจุอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับตัวเครื่องตัวโมดูลนะครับก็จะตัดการทำงานนะครับ OWH นะครับจะเป็นวัตต์นะครับต่อชั่วโมงนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจ่ายไปแล้วกี่วัตต์นะครับ ให้ตัวโมดูลนะครับหยุดการทำงานนะครับ หน้าถัดไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าสีนะครับ เราสามารถมาตั้งค่าที่หน้านี้ได้นะครับความสว่างนะครับเดี๋ยวลองต่อทดสอบใช้งานกันดูนะครับเดี๋ยวจะต่อใช้งานกับพัดลมตัวนี้นะครับ24 โวลต์นะครับแต่อะแดปเตอร์เรานะครับ จ่ายไฟแค่ 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะลอง boost ไฟไปที่ 24 โวลต์ดูนะครับ ตอนนี้นะครับไฟ in นะครับอยู่ที่ 12.1 โวลต์นะครับ แต่ไฟ output นะครับจะอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ สามารถ boost ไฟจาก 12 โวลต์ครับ ไป 24 โวลต์ได้นะครับ แต่พัดลมนะครับกินกระแสไม่เยอะนะครับ ก็สามารถ boost ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะ boost ไปที่ 24 โวลต์ครับ โหลดกระแสเยอะๆนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าโหลดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ โมดูลตัวนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่า Input นะครับ เวลาโวลต์ต่ำนะครับ ให้ตัวเครื่องนะครับ ตัดการทำงานได้นะครับ เดี๋ยวลองมาตั้งค่ากันดูนะครับ เราเซตตั้งค่าไว้นะครับ Output อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ กด on นะครับ พัดลมทำงานนะครับ เราเลื่อนมาที่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับไฟ Input นะครับอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ เราจะเปลี่ยนที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เป็นโหมดปรับไฟนะครับ ไฟ Input นะครับ ตกมาเหลือ 11.3 แล้วนะครับ เราจะปรับโวลต์ลงมาดูนะครับ ให้เหลือ 10 โวลต์ครับ ว่าตัวโมดูลครับจะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับอันนี้เหลือ 9 โวลต์นะครับ กลับมาดูที่หน้าแรกนะครับ ตัวโมดูลนะครับ ตัดการทำงานแล้วนะครับ ไม่มีการจ่ายไฟนะครับ เพราะว่าโวลต์ตกนะครับ ที่ตัว Input นะครับ โวลต์ตกเหลือ 9 โวลต์นะครับ ตัวโมดูลก็จะตัดการทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเร่งโวลต์ขึ้นมาดูนะครับพอโวลต์กลับมาเป็นปกตินะครับ ตัวพัดลมนะครับ ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ หน้าแรกนะครับ กลับมา on เหมือนเดิมแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโมดูล Buck Boost ตัวนี้นะครับ สามารถ boost ไฟได้สูงสุดถึง 36 โวลต์เลยนะครับ Input เข้าแค่ 12 โวลต์นะครับ แต่กระแสนะครับห้ามเกิน 5 แอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับ ตัวโมดูลนะครับ มีระบบป้องกันนะครับ ไฟเกินนะครับ แล้วก็ไฟต่ำนะครับ ตัดนะครับ สามารถปรับล็อกกระแสได้นะครับ Input Output นะครับ ตั้งเวลาได้นะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานกับชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการต่อใช้งานกับ Switching ตัวนี้นะครับ 24 โวลต์นะครับทำการใส่กล่องวงจรให้กับตัวโมดูลตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์นะครับ บางตัวเข้าไปนะครับ ให้ใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ รบกวนกดติดตามนะครับ และรอรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ